สวัสดีค่ะ อีกคลิปนะคะกับปอใสนะคะ มาแล้ว โอ้ยตายแล้ว ขอบคุณน้องๆรัตตามากเลย ขอบคุณทีมงานรัตตานะคะ เดี๋ยว
ตัว
ไปเบิ่งอีฝ่าย
เลี้ยงประตูกัดหูเลย
โทษนะคะ
เสร็จแล้ว อุ้ยสวัสดีค่ะ
มา
เงากว่าตาหนูก็เคสโทรศัพท์เคสกล้องแม่แล้วนะ เงาไปไหนอะกี่กะลัดเนี่ย
<laughs> คิดต่อ ตายมึงได้
คอยว่าคอยตาเหลี่ยมแล้วนะพอแค่
<laughs>
กล้องเจ้าแห้งมันเหลี่ยมตาเลย
ธรรมดา ไปงาน
ย่านเขาไม่รู้ว่าเป็นชักจริงยิงแท้
เออ
แค่มันเหลี่ยม
ไป
อ้าวอ้าวผู้ใดยัง
โอ้ย ปวดขีดตมเอาเขาเจ้า
ผู้ใดยังเดี๋ยว
ข้างในมันคือนั่นเศร้าแหละเขา
อย่าเดียดจนใส่กันเด้อ
คือเศร้าแหละสามห้าน
เอาเราไอ้เราไหล เป็นเคียง เคียงมันไหล
<laughs> ปฐมเศร้าก่อนเฮาแก่นครเศร้าก่อน
ก็ ผสมเจ้าก่อนบ่แม่เขาเป็นเลขที่สอง
เออ เขาเป็นเลขที่สาม
เอาเลขที่สามเตะโอ้อันนี้สอง
แก่นครเพิ่นจ้ะ แก่นนี่
ที่ตวนเพิ่น
วงที่สี่ บ่เพิ่นนั่นเล่นเด้อ
นี่
รถผู้ใดสูมางามแท้
ทะเบียนรถ
อ่ามาเก็บค่าศาสตร์
ศาสตร์หนูจ้า
เอาบ่
หนูซื้อจ้า
อ๋อโอเคค่ะโอเคอ๋อ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ ค่ะ ทีมงานเฮานะคะ
คนโฮมาผีเบอร์เลย
เอาก็เหลืออันเดียว
บันเทิง
เศร้ากันแล้วเนาะ <laughs> ปฐมเศร้าก่อนเฮา
อันนี้ยังคอนเสิร์ตอยู่เลยคน โฮมาฟังผีเบอร์เลยแบบ
ไปรางวัลที่เธอมีให้ ครับผม
เพลง เพลงมาแล้ว นู่นค่ะอ่านวงคุณพ่อวีรพงษ์นะคะ กำลังเล่นอยู่ค่ะ <laughs> คนไปเวทีนี้เหมือนแล้วนะคะ
ตุ๊กหมูเป็นใครไม่พูดฉันเอานะ
อีวันเดียววะ อีวันเดียววะ
ไอเดนาเท่าๆเนี่ยเด
ก็ได้ตัวนั่นแหละ ธรรมดาเขาปล่อยเราแต่ว่าลองไปแล้ว
โอ้โหเลยเถอะ ทีนี้แบบนี้เนี่ย
ฟังคนละไปได้ไง ไปทางไหน ตัวนั้นเด้อตัววางเด้อ
ก็ตามลงตามป่าตามดอน
ข้ามภูเขาเราพาบนแก้มปลาไหลขึ้นมาในทอน
นี่
แก้มอ่อน
ละหน่อยถ้าเกิดแกงฉัน
อ่อนอ่อนให้คนอ่อนสอน
มันคนละเพลงเด้
มานอน
มันคนละเพลงเด้
เพลงเดียวกัน
เอาบอก
เออจะเสียเขาเลย คนเรียนมาก
เยอะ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 
เยอะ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 
เยอะเยอะเยอะ
เยอะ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 โอ้
นี่ค่ะ ทีมงานกำลังแกะ เสือแกะผ้าอยู่นะคะ
ขอบคุณแม่รักด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคอนโดที่ให้เช่า
เดี๋ยวให้น้องๆเปลี่ยนชุดกันนะคะ คนเดียวเลย เตงทำไมมาช้าจัง
พี่เข็มเลยสิ
ทำไม
ไปกอดกันกับผู้สาวผมยืน ไล่ออกอยู่หันเนี่ย
แล้วฉันเด
ไปกอดกันกับผู้สาวเสย พี่เข็มไหม พี่เข็มไหมไปกอดกับผู้สาวผมก็เลยได้ไปห่ำ
ตัวหามเขาจังไดตัวมาเขากอด
เป็นอย่างอยู่
ไปไม่ต้องถอดยางมือเลย
โอ้ยจะสี่แล้ว คนมันหลาย
เอาก็หลายก็ติเป็นเงา
มาหาหอมห้าว
ป้าพี่โอ้หอมไม่พะนะ
บอ
คือไปหอมของท่าน
ก็สี่แล้ว
เอาหมอนที่ไหนฮะนี่ ป้าพี่ กลับบ้านเราเถอะ เดี๋ยว
ยังเป็นมวยนะ
หอมแต่ห้าว
เขาผู้ใดดอกโอ้ย
ป้าป๋าเสร็จยังอ่ะ ขอได้บ่ทิชชู่ขอนะจ้า นี่เตียวเออ
ศิลปินผู้ไทยเพิ่นขึ้นซ่าเพิ่นขออนุญาตอีก5 นาที
บ่ครับพ่อบ่
เด้ยยังเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะพูดให้เลยอ่ะเขาทำเคยละ
เบิดเลยดิผมห้องไหมเอาแน่ถือไอ้เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับต้องครูปอครับ ต้องครูปอครับมื้อนี้ของครูปอคือบ่เว้าปานใดครับ
เขาบอกแต่เขาเป็นช่องกึกมือนี่ เขาเป็นช่องกึกมือนี่ เต้ เต้ มาลงมาช้าจัง
FC หน้าห้าน
โอ้ยสวยไปบางหลานขอจุดประดุก จะไปเหมือนแล้ว
ครับ เพราะท่านไปดอกนี่อายยังถ่ายอยู่
อะไรนะโมเธอเป็นอะไร
เขาจะไปเปลี่ยนชุดก็มา
ก็พาน้องมา อะไรนะ นี่ นะโม
ไม่ได้เลยมันจะเหยื่อนะ
ไม่หยือยังสวยเหมือนเดิมเห็นไหมเออนะโมสวยเหมือนเดิมเลย ปอมแปม ถอดชุดเลย เดี๋ยวค่อยมาหาแม่
โอ้ยไม่ต้องมาหรอกใครล่ะ
ออไปไหน
รู้จักโต๊ะหรือยัง
นางลงมายัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โห น้องยังมาไม่ได้เลยค่ะ
7677
FC ลุงนางอยู่นะคะ เพราะว่านางเสียไปใส่
ขอโทษค่ะ
พ่อแม่
ไปกันค่ะใจฮอดบ้านแล้ว โอ้ย
นางเพิ่งลงเวทีนะคะ
คู่นี้คู่ที่สามแล้ว
ตลาดมา
ระวัง
โอ๊ยพี่จะเหยียบรองเท้าน้อง แฟนเหยียบรองเท้าน้อง ไปหาพ่อกันนะลูก
794ครับ งองูของไข่จอจานขอนแก่น794ครับ
หมอนหมอนพาน้องไปลาแม่ก่อน
ท่านเสียบกุญแจไว้ที่รถนะครับ
พาน้องมาลาก่อน พาน้องมาลาก่อนเร็วอุ้งเอ๋งอุ้งเอ๋งมานี่ก่อนลูก
งองูของไข่จอจานขอนแก่น
มาลาหัวหน้าเจี๊ยบก่อนเร็ว
794
นี่ก่อนลูก
อุ้งเอ๋งมาลานี่ก่อนลุงเอ๋ง มานี่ก่อน มานี่ก่อนเร็ว มาลาแม่ก่อนลูก
เพราะว่ามันเกิน3,000ครับไม่เหลือครับเสียบกุญแจไว้
ไปลาหัวหน้าก่อนลูกหัวหน้าแม่เจี๊ยบพวกอะไรกันไปลาเพื่อนก่อนไป
มากุญแจที่กองบัญชาเลยนะครับ
ไปเด้อ ลาลาลา
ลาลุงลาป้า
ขอพรเพื่อนขอพรกุญแจไว้ให้ครับที่กองผ่อนใหญ่ครับ
ใจของแฟนคลับตลอดไป ครับมีสีมีเสียงลูกดังเองดังอยู่แล้ววาสนาบารมีผู้ใดน้อยแต่ว่าบารมีหลายครับ บุญหลายครับ อ่อนซ่อนล่ะอ่อนซ่อนเจริญเจริญ
บุญวาสนาเนาะ
แม่
ดีเด้ ภายใน6-7
เบิ่งแล้วให้เป็นผู้ใดก็หักผู้ใดก็เมตตาเนาะ บ่คือไหอีหลี อ่อนซ่อนที่ล่ะ
อันใดดีให้เรียนรู้ให้ฝึกให้ปรับเอาเด้อลูกหลานเด้อ น้องพยตัวยิ้มเปิด
ตอนรุ่นมาแถลงข่าวกันเป็นลองโชว์น่ะ แตกต่าง แตกต่าง
ปอสายถ่ายอะไรเยอะแยะเนี่ยงงมากเลย
คลิปที่20แล้วค่ะ
วันนี้ไม่ปอได้กี่ลูกปลา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีหัวหน้าค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ส่งน้องขึ้นรถนะคะ ไปแล้วไปลูกปะ สักคลิปนี้สนิทกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดติดตามอย่าข้ามโฆษณาค่ะเป็นกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ